สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก นีน่าบิวตี้เวิล์ด ค่ะ วันนี้นีน่าจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ขอบอกว่าเป็นตัวที่นีน่าใช้ตลอดเวลาตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้แล้ว love มากๆ คือแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้ลองใช้แล้วก็ love เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรู้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นคืออะไรนะคะ นีน่ามีคำถามสามข้อค่ะ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ตอบในใจกันก่อนเนาะคำถามแรกคือผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางที่ท่านกำลังใช้อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าจริงแล้วเนี่ยทำไมต้องคอยเช็ดซ้ำหลายๆรอบอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวโดยเฉพาะรอบดวงตานะที่มันอ่อนอ่อนโยนมากๆเนี่ยทำให้มันเริ่มเกิดอาการมีรอยเหี่ยวย่นมากขึ้นนะคะ ส่วนคำถามที่สองค่ะเมื่อปกติแล้วเนี่ยผิวหน้าเราเนี่ยจะอ่อนโยนกว่าผิวกาย โดยเฉพาะรอบดวงตานะคะ แต่ว่าทำไมผลิตภัณฑ์ล้างหน้าปัจจุบันเนี่ยยังมีค่า พี เอช เท่ากับผิวกาย ไม่ใช่ค่า พี เอช เท่ากับน้ำตาที่สามารถใช้กับตาได้ และคำถามที่สามค่ะ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าสูตรน้ำปกติที่สามารถล้างเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดนะ สามารถไม่อุดตันรูขุมขนอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แต่ว่าทำไมพอล้างเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าผิวหน้าเราแห้งตึงแล้วก็ไม่ชุ่มชื่น นั่นแหละค่ะคือปัญหาหลักเลยของผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าไม่สามารถมีตัวไหนที่สามารถตอบโจทย์ทั้งสามข้อในเวลาเดียวกันได้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะจาก Eucerin นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เนี่ยบอกแล้วว่า love จริงๆแล้วก็ใช้มาตลอดจนถึงแบบตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้แล้วก็ชอบมากๆนะคะ ชื่อของมันยาวหน่อยเนาะ ชื่อว่า Eucerin Dermato Clean นะคะ three in one Micellar Cleansing Fluid นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ล้างเมคอัพสูตรน้ำนะคะ เดี๋ยวเปิดออกมาให้ดูก่อนเนาะ ตัวผลิตภัณฑ์นะคะก็จะอยู่ในรูปแบบขวดลักษณะพลาสติกอย่างนี้นะคะ ไม่หนักนะคะ แล้วก็น้ำข้างในเนี่ยจะใสๆสีขาวไม่มีการแยกตัวไม่มีสีเป็นสีขาวใสๆเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะคะ เจ้าตัว Dermato Clean ตัวนี้นะคะ มีสามคุณสมบัติหลักค่ะ ที่สามารถตอบโจทย์คำถามเมื่อกี้ที่เมื่อกี้นี้น่าถามไปได้นะคะ ด้วยข้อแรกนะคะของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ด้วยนวัตกรรม micelle นะคะ ที่ประกอบด้วยส่วนหัวที่ละลายในน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ส่วนหางที่ช่วยดักจับพวกสิ่งสกปรกหรือว่าคราบเมคอัพฝังแน่นบนหน้าเรานะคะ ก็สามารถรวมกันแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดผิวหน้าเราได้อย่างล้ำลึกค่ะ ประกอบกับ เอ พี จี Complex นะคะ ที่มีอยู่ในเจ้าตัว Dermato Clean ตัวนี้เท่านั้นนะคะ สามารถช่วยทำความสะอาดผิวเราได้อย่างล้ำลึกนะคะ เมื่อเทียบกับตัว makeup cleanser สูตรน้ำทั่วไปค่ะ และข้อสองนะคะ ถ้าห่วงว่าจะปลอดภัยกับดวงตาหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้ที่น่าเกริ่นไว้เกี่ยวกับค่า พี เอช เนาะ เจ้าตัวนี้นะคะมีค่า พี เอช เท่ากับ เจ็ดจุดสี่ ซึ่งเป็นค่า พี เอช เดียวกับน้ำตาของเราเลยนะคะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังได้รับการรับรองนะคะจากจากสู่แพทย์แล้วนะคะว่าปลอดภัยกับดวงตาของเราแน่นอนค่ะ และข้อสามนะคะ ไม่เพียงแต่เจ้าตัวนี้นะคะ สามารถทำความสะอาดผิวเราได้อย่างล้ำลึกแล้วก็อ่อนโยนนะคะ แต่ยังสามารถเติมออกซิเจนให้กับผิวนะคะ ให้ผิวเราชุ่มชื่นได้อีกด้วยนะคะ ด้วยสารกลูโคกลีเซอรอลนะคะ ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเลยนะคะของยูเซอรีนนะคะ สามารถช่วยส่งผ่านตัวออกซิเจนนะคะ ให้กับผิวเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถือว่าแบบเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าสูตรน้ำที่หนึ่งเมื่อกี้ที่น่าบอกนะ ช่วยทั้ง การทำความสะอาดล้ำลึกนะคะ สอง อ่อนโยนต่อผิวบอบบางแพ้ง่ายโดยเฉพาะรอบดวงตานะคะ แล้วสามยังเติมออกซิเจนให้กับผิวให้ความชุ่มชื่นไม่แห้งตึงอีกด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพของมันจะจะนีน่าจะทดลองให้ดูกับหน้านีน่าเลยดีกว่าค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำความสะอาดกันเลยดีกว่านะคะ ด้วยเจ้าตัว Dermato Clean ทรี in วัน Micellar Cleansing Fluid ตัวนี้นะคะวันนี้นะคะนีน่าแต่งหน้าปกตินะคะ ก็จะมีคิ้วนะคะ มีอายไลเนอร์นะคะ แบบกันน้ำ แล้วก็มีมาสคาร่าแบบกันน้ำนะคะ แล้วก็มีลิปสติกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็หน้าพื้นผิวหน้าเนี่ยนีน่าทา บี บี ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาล้างหน้าพอดี เดี๋ยวนีน่าจะล้างครึ่งหน้าด้านนี้ให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันล้างง่ายขนาดไหนเนาะ เทเลย คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นน้ำแบบ น้ำใสๆเลยอ่ะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวทำคิ้วก่อนเนาะ เฮ้ย คิ้วหาย คิ้วหายไปแล้วนะคะ แล้วต่อไป อายไลเนอร์เนาะ ไม่แสบตาแม้แต่นิดเดียว อย่างที่น่าบอกเนาะ ค่า พี เอช มันเท่ากับน้ำตาเราอะ่ะ มันก็ไม่ควรจะแสบตา ต่อไปตรงผิวหน้าเนาะ แล้วก็ปาก นี่ค่ะ แป๊บเดียวเองใช้เวลาแบบสองนาทีเองมั้ง ทุกอย่างหลุดออกมาอยู่บนสำลีนีน่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ waterproof หรือว่า waterproof นะคะ ตอนนี้หน้านีน่าก็สะอาด ครึ่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนีน่าขออนุญาตไปล้างอีกข้างหนึ่งให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหน้านีน่าที่ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้วยสิ่งนี้ค่ะ Eucerin Dermato Clean three in one Micellar Cleansing Fluid นะคะ เรียบร้อยมากๆ รู้สึกว่าหน้านีน่าเนี่ยตอนนี้สะอาดสดชื่นนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยที่สำคัญคือไม่แห้งตึง คือมีความชุ่มชื่น แล้วก็มีความนุ่มด้วยนะคะ ถือเป็น Product อย่างที่น่าบอกคือน่า love มากในตอนนี้ก็คือใช้ทุกวันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Dermato Clean ตัวนี้นะคะสำหรับราคานะคะ ตัวนี้เนี่ยปริมาณสุทธิอยู่ที่ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยนะคะ อย่าลืมไปหาซื้อกันเยอะๆเนาะ สามารถไปหาซื้อได้นะคะที่เคาน์เตอร์ยูเซอรีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าร้านขายยาทั่วไปก็มีเนอะหรือว่าตามโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกต่างๆนะคะ พวกเราก็จะเห็นเคาน์เตอร์ยูเซอรีนอยู่นะคะ ส่วนเจ้าตัวขวดตัวนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง packaging เล็กน้อยนะคะ สามารถบอกเขาชื่อได้เลยค่ะว่าเป็นชื่อ Dermato Clean นะคะ Micellar three in one Cleansing Fluid นะคะ และถ้าใครนะคะมีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยูเซอรีนคลับ นะคะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูเซอรีน ขีดตรงกลางนะคะ คลับ ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนีน่าก็ต้องขอลาไปก่อนกับหน้าโล่งๆโล้นๆแต่ว่าสุขภาพดีในวันนี้นะคะ อย่าลืมติดตามนีน่าได้ในช่องทางอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า YouTube นะคะ อย่าลืม subscribe ให้ด้วยเนาะแล้วก็ Instagram หรือว่าเว็บไซต์นีน่านะคะ วันนี้นีน่าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย